ใส่ละ หวัดดีจ้าห้อยโลด
ครับผม สวัสดีครับ
ใส่ละ
นี่แหละพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์มาสั่นพี่น้อง <laughs> เบิ่งพ่อพันธุ์ห้อยโลดโลดบาดนี้
พ่อพันธุ์ห้อยโลดบาดนี้ เบิ่งลูกชายเบิ่ง
เนี่ย เท่าไหร่แล้ว พ่อพันธุ์เจ้านี่เท่าไหร่ล่ะนี่
เย่ เย่น่ะน้องมันน่ะ
มีสองตัวเด้พี่น้อง
สองตัวนี่ได้ 7,500 นี่นะ
7,500
แม่น
ทั้งสองตัวนี่
สองตัวนี่อยากได้ 7,000 นี่ฟ้าวโทรมาเลยครับ เรื่องของถูกเนี่ย
ตัวผู้พี่น้อง 7,500 ราคาบ่ฮอดหมื่นเลยบ่
บ่ฮอดหมื่น
ตัวละหรือว่าสองตัว
สองตัวนี่ละ 7,500
เอาผู้พี่น้อง สองตัว 7,500 ว่าซั่น เอา
เนี่ย
เจ้าก็เว้าไปเนาะ
เออ
มันถืกปานนั้นบ่
เอา ก็ยังว่า 7,500 สองตัวนี่ยังว่า
เออ พี่น้อง <laughs> 7,500
เออ
ราคาบ่ฮอดหมื่นเด้พี่น้อง สองตัวเด้ สองตัว
แม่น ได้สองตัวได้ 7,500 เนี่ย ต่อยังสิลดอีกจักหน่อยอยู่ได้นี่
คันแม่นต่อนี่ก็สิลดอีก
ลดคือเก่า
ต่อรองได้พี่น้อง ตัวผู้ทั้งสองเนาะ
ตัวผู้ทั้งสอง พ่อพันธุ์เด้
ตัวผู้ทั้งสูง พ่อพันธุ์ ว่าจะลูกโลดพี่น้อง ลูกโลด
นี่ครับลูกโลด
ลูกโลดพี่น้องเอ้ย
สองตัวมึงดูดิ
มีสองตัวนี่บ่
งานตัวสู้มันขายไปเบิดแล้ว
อ่ะบุ้ยพี่น้อง
ผู้ใดก็หัวกับตัวละ 13 นึงยังบ่ได้ขายอยู่ มื้อนี้ตากฝนบ่ได้ขายของเลยมื้อนี้
แม่นบ่ เอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
098
098
440
440
0821
0821 สนใจโทรหาห้อยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ควายพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์นี่บ่ครับ อยากได้ 8,000 นะได้เนาะครับ
ยัง 8,000
ฮะ
สองตัวนี่บ่
สองตัวนี่ละ 8,000 ไหมครับ โอ้ยบ่ล่ะ ตั้งแต่ใต้กบ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศต่อรองราคาควายพี่น้องนะ
โอ้ย จริงเลยเหรอ เอ้า กูจะให้มึง 7,000 มึงซื้อบ่ เอา อะไรนะครับ
บ่ ลองเบิ่งอะนะ มันแตะได้บ่ คลิปพ่อใหญ่ใหม่ว่าหันบ่ได้เด้ โอ้ เวียดนามมาหาซื้อควายอีกแล้วพี่น้อง
นั่น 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 พ่อพันธุ์ โลดได้อยู่นี่ พ่อมาตายอยู่นี่แม่ โลด โลดคุณ โอ้ย เศร้าเจ็ดของมันตามโลดคุณอยู่นี่ ซื้อเบิ่งเป็นเครื่องลูก
ทางไหนก็มีแต่หลุบพี่น้อง มันถืกพี่น้อง เขาเจ้าซื้อมาแพงๆ แล้วมาขายถืกนะ งามอยู่เด้ของพ่อใหญ่ใหม่นี่แม่ ถ่ายแล้วเรียบร้อย ถามเอาฮอดเบอร์โทรอย่างดี มาเบิ่งโทรศัพท์ บ่ มันกดบ่ลงแหม
ของลูกโลดอะไรก็ได้
ว่าของลูกโลดบ่ได้ก็ได้ เออ
เบิดอะไรได้คุณเอาเงินมาซื้อเราได้ไหม
เนี่ยพี่น้อง งามๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นซื้อขายกันละไปบุนี่ ของพ่อใหญ่ใหม่ เป็นควายแม่สาวพี่น้อง เอาจักโตมื้อนี่
มื้อนี้เอาได้ 12
เอา 12 มื้อนี้เอา 12 ว่าซั่นพี่น้อง
เซเว่นแม่บ่ต้องถ่ายอะไรมื้อนี้ เบิ่งสังเกตท่านั่งรถมื้อนี้ บ่ค่อยสุภาพปานใดมื้อนี้
เนาะ นั่งงามๆ ได้ไหมล่ะ เปิดเท่าใดคะนี่
เปิด 25,500 แม่ลูก ลูกแม่พุ่น ลูกมันแล่นอยู่พุ่น
คุณบ่ลูกเลย
แม่อ้วนว่าเป็นหมู
แม่ลูก ลูกตัวแม่ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าลูกแล่นรออยู่ เปิดไว้เท่าใดก็
25,500
25,500
แม่นครับ
นี่พี่น้อง 22,500
ต่างนี่ดีนี่ ลูกแม่ก็งามๆ พุ่นแหละ อีหลามีลูกไว้แล้ว โอ้ย มาหาแม่มึงนี่เป็นหยัง
นี่พี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มันล่ะครับนี่
มาแล้ว มาแล้วบัดนี้ เออ นี่แม่เว้ย นี่พี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวแม่นี่เด้อพี่น้อง
สูง 135 ครับ แม่มันน่ะ ลูกสอง
ลูกสอง นี่บ่ตัวที่สองบ่นี่ ตัวที่สอง
ท่านได้สมอยู่ ท่านได้สม
ท่านได้ทับแม่นบ่ ไปอีกแล้วพี่น้อง
เจ้าของแน่เลยเนาะ
ไปอีกแล้ว
เด็กน้อยซุ่มนั่น
แม่ลูก ลูกตัวแม่ 20,000
25,500
25,500 ราคาต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ต่อรองได้ โทรมาโลดครับ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่งามๆ เลยพี่น้อง สูงเท่าใดเนาะนี่เนาะ
093
093
301
301
3396 ครับ
3396 สนใจโทรหาหอยพงพัดเด้อพี่น้องเด้อ งามๆ เลยจ้ะ ควายเลี้ยง ควายเลี้ยง
500 ตัวคุ้ม
ได้หยังมาเนาะมื้อนี้
โอ้ ได้ควายงามแม่มื้อนี้
ได้ควายบ่ ไสล่ะ
แม่ลูก
แม่ลูก
เออ สู้อยู่แม่
แม่ลูกเพิ่นก็ได้มาเด้พี่น้อง
มันสามตัวร้อย
ใส่แม่ลูก
เป็นสามตัวร้อย
นี่บ่ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ล่ะนี่ ห้องไว้ 26,000 26,000 พี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
แม่ครับ
ลูกตัวแม่พี่น้อง สองตัวเด้อ 26,000 26,000 แม่ลูก ลูกตัวแม่ เนี่ยพี่น้อง นี่ เออ งามงามอยู่พี่น้อง ลูกเพิ่นงามงามอยู่ แต่ว่าแม่ก็อยากจ่อยแหน่จักหน่อย จังว่าราคามันถูก นี่ซื้อคักเนาะ นี่ลูกมันงามงามพี่น้อง เบิ่งเล็บโลด เบิ่งขา เบิ่งแข้งเพิ่นโลดพี่น้อง นี่บ่ มีโคมเดียวนี่บ่ ใส่ตัวหนึ่งบาดนี่
แม่ลูกคุณก็มี 16
หือ ใส่ 16
พู้นมีต้นดอกไม้
นี่บ่ อยู่ต้นแดงนี่บ่ นี่พี่น้อง แม่ลูก แม่ลูก ลูกโตผู้พี่น้อง เปิดไว้ 16 ว่าซั่น 16,000 นี่พี่น้อง
แม่ลูก 12,000 ผมว่านี่เจ้าบ่เลย
ฮะ
12,000 หรอแม่ลูก
16,000 บ่
ว่า 12,000 แม่แต่ต้อยเนาะ 12,000 ผมว่า 12,000 ซื้อแล้ว
แม่ลูก ลูกตัวผู้พี่น้อง เปิดไว้ 16,000 พี่น้อง ราคาต่อรองได้บ่
ได้ครับ ได้
ราคาต่อรองได้อยู่เด้อจ้า
12,000 ฮะ มึงขาย 12,000 นั่นต้อยผมแดง ต้อยหมวกแดง โอ้ ต้อยหมวกเหลืองอันเนี้ย
นี่บ่สอง ได้มีสองโคมนี่บ่พ่อ
ต้อยหมวกเหลืองอันเนี้ย
สองโคมเด้อพี่น้องเด้อ
เสียต้อยหมวกเหลือง ง่ายบ่ได้หมวกเหลืองกัน บ่ เสียต้อยหมวกเหลือง โอ้ ได้การแล้ว
อ่ะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
เบอร์นี่ว่าไหนเนาะ
อยู่โทรศัพท์
ครับ จะน้องผู้สาวที่ว่า
เดี๋ยวให้เพิ่นไปหาเบอร์ติดต่อมาให้พี่น้อง
เก่าแล้วนี่
เดี๋ยวให้ยายต้อยไปหาเบอร์มาก่อนนะพี่น้องนะ
09 09 098
098
098 943
943
8856
8856 สนใจโทรหาพ่อต้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาได้จักโตแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย ได้สอง
ได้สอง ได้งัวคือได้ควาย
งัวจ้ะ
ได้งัว เท่าใดก็ดี เปิดเท่าใดคะนี่
นี่บอกเปิดไว้ 55 ครับ
เปิดไว้ 55,000 แม่ลูก
ครับผม แม่ลูก
แม่ลูก ลูกตัวแม่บ่
แม่กระท้องไงเดี๋ยวนม
แม่กระท้องแม่นบ่
ก็มาได้ว่านมมันลงเลย
เออ นี่แม่กระท้องว่าซั่น
ผมเปิดไว้ 55 แม่ลูก
เปิดไว้ 55 แม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้อง
ลูกกับลูกตัวแม่
ลูกกับลูกตัวแม่พร้อมนี่งามๆเลยพี่น้องนี่
ลูกกับเก้า
ลูกเก้าเจริญนะ
ครับ เก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญพี่น้อง เพิ่นย่างรออยู่พุ่น ไปย่างไปแล้วบาดนี้ ราคาเพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้อยู่บ่จ้า ราคาต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ ต่อรองได้
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้อง แม่ลูกเด้อ ซื้อสองได้สามพี่น้อง ในท้องกับม่านแล้วพี่น้อง ในท้องก็มี
ครับ ควายออกจากคอกจากลากมา บ่แม่นควายตลาด
สูงเท่าใดเนาะค่ะนี่
สูง 135
สูง 135 พี่น้อง นี่ความสูง งามๆเลยพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวแม่ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
093
093
650
650
7578
7578 สนใจโทรหาห้อย
สวนศรีวิไลเด้อพี่น้อง
ห้อยสวนศรีวิไลเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาห้อยสวนได้เลยพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ
คุณล่อๆนี่ล่ะ
<laughs> สนใจโทรหาห้อยสวนได้เลยจ้า ฝนตกพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำ อำเภอวานร จังหวัดสกลนคร เปิดทุกเสาร์วันพุธพี่น้อง แต่ว่าเสาร์นี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกพายุเข้าพี่น้อง คาดว่าสิตกอยู่ประมาณ อยู่อีกเป็น 2-3 มื้อพุ้นเด้อพี่น้อง ฝน
ไป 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 มาดูเจ้า แต่ใช่เรื่องเฮานี่ เฮาสิจ้างรถแห่นะ เออ มันก็ใช้แล้วก็ไฟนี่ ไปมาเบิ่งเจ้า
เอายายคำหมานแล้วบ่นี่ หมานแล้วว่าซั่นพี่น้อง ยายคำว่าหมานแล้วว่าซั่น นี่พี่น้อง เพิ่นขายให้เวียดนามพี่น้อง ไปแล้ว บรรยากาศพี่น้องในวันฝนตก มึงดูบนต้นหอม
Đấy là 100 nghìn này, 100 nghìn mà, 100 nghìn 3 nghìn 300 nghìn. Đấyนี่
ลงพื้นแม่นบ่
ว่า
ลอดพื้น
ว่าอยู่นี่ตอนซื้อมา คิดว่ามันแม่นอยู่ สิได้อยู่ที่ว่าซั่น มาหอนมันบ่แม่น แม่นทางเขา
เป็นทางเขาแม่นบ่
แม่น ซ้ำนี่ได้สิซื้อ ซื้อแล้วเขาบ่ขาย
เออ
ขายให้แล้วเขาบ่ซื้อมาว่าสิได้กำไรบ่แม่น
กำไรลอดพื้น
เอาไปมาบ่สู้อยู่กัน มาหากัน
แม่นบ่ อันนั้นพ่อซื้อมาแต่ในคอกเขาบ่นี่
โอ้ย เหล้าเวียดนี่เป็นจั่งใดเนาะ เหล้าเวียดมันสิเมาอยู่บ่เนาะ เหล้าเวียด แต่ว่ามันอยากบักไดล่ะ